ลัคนาราศีตุลดาวพุธเป็นมหาอุดท่านมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับงานก้าวหน้าค้าขายร่ำรวย หายเจ็บหายจนครับ ดาวพระศุกร์ดาววาสนาเกษตราธิบดีนะท่านจะมีข่าวดีรอบด้านนะครับโดยเฉพาะข่าวดีด้านทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เป็นของท่านครับคำพยากรณ์เต็มๆเชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ครับสวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ครับรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เดือนนี้ก็ถือว่าปลายปีแล้วนะครับก็จะมีคลิปพิเศษเรื่องของดวงโค้งสุดท้ายสี่เดือนท้ายของปีหกเจ็ดนะครับเดี๋ยวกำลังทำรอติดตามรับชมรับฟังนะครับเดือนนี้มีดาวย้ายอยู่สามดวงนะก็ประมาณสี่ครั้ง ท่านใดที่รับชมอยู่จังหวัดไหนบ้างก็แนะนำกันด้วยนะครับอยู่ที่แห่งหนตำบลใดในประเทศไทยนะครับหรือว่าต่างประเทศก็ดี ผมก็อยู่เพชรบูรณ์นะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าอากาศเปลี่ยนนะเพราะว่าดาวโคจรวิปริตแล้วนะครับในเดือนกันยายนเนี่ยเดือน มีดาวมฤตยูนะครับอากาศจะเปลี่ยนบ่อยนะท่านอยู่ที่ใดก็แจ้งให้ทราบด้วยนะครับให้ทราบ สารทุกข์สุขดิบกันนะครับเดือนนี้ ต้นตั้งแต่ต้นเดือนนะครับดาวพระพุธย้ายนะครับย้ายลงไปตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจวิราชราชาโชคมหาจักรนะครับ วันที่ หนึ่งจนถึง วันที่สิบเจ็ดเลยนะครับต้องว่าดาวอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็มีเรื่องดีๆรออยู่แต่ละลัคนาราศีนะครับสองเรื่อง โดยเฉพาะวันที่สิบเจ็ดเนี่ยมีดาวอาทิตย์ย้ายนะครับย้ายแล้วเป็นตำแหน่งปกติแล้วนะครับก็มีเรื่องปกติบางเรื่องต้องระมัดระวังสำหรับบางราศีเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ วันที่สิบเก้าช่วงสิบเก้ากันยายนครับ มีดาวพระพุธย้ายนะครับย้ายแล้วยกมาครองตำแหน่งที่ว่าเกษตราธิบดีแล้วก็อุดนะครับ มีเรื่องดีที่สุดแน่นอนนะครับสองเรื่องแต่ละลัคนาราศีนะครับรอฟังกันเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาอีกสองวันครับวันที่ยี่สิบเอ็ด มีดาวพระพุธดาวพระศุกร์ย้ายนะครับย้ายแล้วมาครองตำแหน่งที่เข้มแข็งที่ว่าเกษตราธิบดี ก็มีเรื่องดีๆอยู่นะครับสองเรื่องนะครับแต่ละลัคนาราศีถือว่าตำแหน่งดาวในเดือนนี้อาจจะขยับน้อยแต่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเข้มแข็งทั้ง สี่เรื่องรอท่านอยู่นะครับสำหรับสิบสองราศีคำพยากรณ์เต็มๆนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ลัคนาราศีตุลครับหรือท่านใดไม่ทราบลัคนาสถิตเวลาเกิดที่ชัดเจนดูที่ช่วงวันเกิดครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบเจ็ดตุลาคม ถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีตุลพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาท่านเองครับดาวพระศุกร์ ตัวแทนดาวคือเลขหกครับพิมพ์เลขหกรัวๆเก้าตัวครับและเก้าดาวพระเกศดาวบุญใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรสิ่งใดอันประเสริฐนั้นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงิน ความรักและดวงโชคลาภครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระศุกร์ครับดาววาสนาเดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่หนึ่งครั้งแบ่งเป็นสองช่วงเวลาครับ ช่วงต้นเนี่ยช่วงที่หนึ่งถึงยี่สิบกันยายนช่วงนี้ ดาววาสนายังครองมาตรฐานอ่อนกำลังครับเป็นนิดนะแต่เฉพาะคุณเรียกว่าดวงชะตาพิเศษครับมาตกอยู่เทือนวินาศกลับเป็นเรื่องที่ดีเฉพาะคุณนะชาวลัคนาราศีตุลครับ เรื่องที่ร้ายๆจะคลี่คลายกลับเป็นดี เรื่องไหนที่มันติดขัดล่าช้าแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ตกสักทีนะครับทั้งปัญหาในชีวิตปัญหาในการทำงานคุณจะแก้ได้เคลียร์ได้นะครับวันที่หนึ่งถึงยี่สิบ รวมทั้งเรียกว่ามีดวงชะตาที่ เดินทางไกลแล้วมีความแคล้วคลาดปลอดภัยครับมีโอกาสได้ เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินใหญ่ๆด้วยมรดกทรัพย์สินด้วยนะได้รับโอกาสนั้นนะฮะว่าได้รับผลประโยชน์นั้นนะครับใครทำ ธุรกิจธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้จะขายได้นะครับเป็นของคุณเองหรือว่าเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางก็ดีช่วงนี้ขายได้นะครับเรื่องของทรัพย์สินใหญ่ๆนะบ้านรถยนต์ที่ดิน อาคารพาณิชย์นะครับ ต่อมาครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยพระศุกร์ย้ายราศีอีกครั้งนะครับวาสนายกเข้ามาครองมาตรฐานในว่าเกษตราธิบดี ดาววาสนาคุณจะดีแล้วสูงส่งนะครับเด่น ที่สุดในรอบหนึ่งปีนี่คือช่วงเวลานี้นะครับยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยจนถึง สิบห้าตุลาคมเลยนะครับถือว่าวาสนาเนี่ยจะครอบคลุมทุกเรื่องครับการงานการเงินความรัก สุขภาพโชคลาภด้วยนะภาพรวมกว้างๆเนี่ยจะครอบคลุมเรื่องพวกนี้ทำให้มีเกณฑ์ที่ดีขึ้น มีดวงชะตาที่เด่นขึ้นนะครับทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จรออยู่นะครับต้องใช้เวลาพิสูจน์อยู่บ้าง แต่มีความสำเร็จรออยู่นะครับ แล้วก็ดาวพระพุธครับในช่วงวันที่สิบเก้ากันยายนเป็นต้นไปถึงสิ้นเดือนนั่นแหละครับ เจ้าเรือนวินาศมาของเกษตรแล้วก็เป็นอุดด้วยนะครับมหาอุด คุณจะแก้ปัญหาได้หมดทุกเรื่องครับใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็ดีมีเกณฑ์จะดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับเจ็บไข้ได้ป่วย ก่อนหน้านี้เป็นไม่มากแต่ไม่หายสักทีนะครับนับจากสิบเก้ากันยายนเป็นต้นไป ควรรักษาอย่างจริงจังเลยนะครับจะหายนะครับเป็นการรักษาแล้วหายได้เร็วถูกกับโรคถูกกับดวงถูกกับวิชาโหราศาสตร์ครับ ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระจันทร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเรื่องของการงานอาชีพแล้วก็หน้าที่ครับ ย้ายอยู่หลายครั้งนะครับในรอบหนึ่งเดือนแล้วก็มีดาวประกอบดาวพระพุธดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพระพุธนะฮะพระฤหัสบดีนะครับถือว่าดูดาวประจำหลักก่อนนะครับดาวพระจันทร์เนี่ย เดือนนี้ถือว่าการงานโดดเด่นนะครับในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กันยายนครับถือว่าช่วงเวลาที่งานคุณจะดีเลิศประเสริฐศรีอย่างยิ่งนะครับดวงชะตาความสำเร็จรออยู่งานจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้อย่างดีนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เสนออะไรก็ผ่านง่ายเสนอขายของก็ปิดการขายได้ง่ายได้ไวนะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ช่วงนี้งานเด่น ราบรื่นครับงานเจรจาโดดเด่นนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็มีโชคมีลาภจากงานที่ทำอยู่แต่ช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังนะวันที่เก้าถึงสิบนะย้อนอีกครั้งนะครับเก้าถึงสิบ กันยายนเนี่ย งานอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินครับใครทำงาน พนักงานบัญชีการเงินแคชเชียร์เจ้าหน้าที่นะต้องทำงานให้ดีนะดูความปลอดภัยความรอบคอบนิดนึงครับอาจจะผิดพลาดเรื่องของการเงินนะครับการค้าขายก็ดีดูแลการเงินธุรกิจแล้วก็ลูกน้องบริวารนะครับ สิบแปดถึงสิบเก้า กันยายนครับช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของงานหรือว่ามีคู่แข่งหรือว่าเสนออะไรต่างๆอุปสรรคเยอะนะครับหลีกเลี่ยงการเสนอขายของช่วง สิบแปด สิบเก้า นะครับที่เหลือถือว่างานก็ยังคงทำได้ดีนะครับครอบคลุมคือมีดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนการสังคมเนี่ยยังคงมาตรฐานเรียกว่าจุลจักร งานที่เกี่ยวข้องกับสัมพันธ์กับคนหมู่มากงานประชาสัมพันธ์ติดต่อสื่อสารการค้าขาย ในการเจรจาค้าขายถือว่าทำได้นะครับแม้ดาวจะเรียกว่าพักเออมนนะดาวอาจจะโคจรอ่อนกำลังลงบ้างนะครับในช่วงปลายเดือนสิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปก็แนะนำว่าจะทำอะไรที่ต้องใช้ การเจรจานะขอความช่วยเหลือการทำมาค้าขายในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบหกจะทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ภาพรวมยังมีพระพุธครับช่วงต้นเดือนหนึ่งถึงสิบเก้า ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำนะครับเรื่องของงานประจำงานบริษัท หรือว่านำพาลาภผลมาให้นะดาวครองราชาโชคก็คือผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้นะทั้งโอกาสการทำงาน งานประจำอาจจะเหนื่อยขึ้นแต่มีผลตอบแทนหรือว่ามีรายได้พิเศษสิทธิพิเศษ ของกำนันสินน้ำใจเข้ามาช่วงนี้นะครับ ค้าขายถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะครับลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้ารายใหญ่สั่งของเยอะนะครับหนึ่งถึงสิบเก้าเนี่ย ขยันให้เต็มที่ก็ถือว่ามีโอกาสหยิบจับเงินก้อนกันได้เลยนะครับ แล้วก็ยี่สิบกันยายนเป็นต้นไปเนี่ย ดาวพระพุธย้ายแล้วนะครับมาก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีโดยเกษตรและมหาอุดครับ งานก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องอาจจะเป็น งานที่ได้รับการช่วยเหลือนะผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำคือว่าวินาศหมายถึงการช่วยเหลือแบบลับๆนะ งานคุณทำไปเถอะครับดวง ความ เขาเรียกว่าความล้มเหลวความวินาศได้ปิดกั้นไปแล้วไม่มีทางเด็ดขาดนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลทำสิ่งใดก็มีแต่ความราบรื่นมีแต่ความสำเร็จนะครับ ส่วนโชคลาภและผลจากการทำงานรายได้พิเศษสิทธิพิเศษยังคงมีตลอดทั้งเดือนครับเพียงแต่ช่วงปลายเดือนอาจจะมีแต่ก็ต้องแบ่งเบี้ยบ้ายรายทางให้กับคนที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีตุลครับคุณมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินครับเดือนนี้อังคารไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับมาตรฐานเดิมนะเรียกว่า เป็นตำแหน่งที่ส่งผลเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีตุลพอสมควร ดาวอยู่ในเรือนสุภาครับช่วงนี้มีโอกาสสุขสมหวังความเจริญก้าวหน้าครับการทำงานหาเงินถือว่าคุ้มค่านะครับแน่นอนอาจจะเหนื่อยขึ้นอยู่บ้างนะครับด้วยความ เป็นดาวจันทร์แล้วก็ดาวอังคารเหนื่อยขึ้นอยู่บ้างแต่รายได้ถือว่าคุ้มค่ามากๆการทำมาค้าขายเนี่ย จะได้เกี่ยวข้องกับลูกค้าออนไลน์ทางไกลแล้วก็รายได้ที่ไม่ได้คาดคิดคาดฝันมาก่อนถือว่าสุขสมหวังนะครับการเงินช่วง ตลอดทั้งเดือนของการหารายได้นะครับส่วนบางช่วงบางเวลาก็มีช่วงระวังนะครับวันที่เก้าถึงสิบช่วงนี้ ดาวกัมมะมาอ่อนกำลังนะครับเป็นนิดอยู่ที่เรือนการเงินต้องระวังนะครับความผิดพลาดทางด้านการเงิน ดูให้ดีครับบางทีมันขายของสนุกนะรายได้ดีนะครับแต่ เก้าถึงสิบ ต้องดูแลความถูกต้องของการเงินให้ดีนะครับ ธุรกิจธุรกรรมออนไลน์มือถือก็ดูให้ดีอาจจะกดผิดกดพลาดได้นะครับ แล้วก็สภาพคล่องรายรับรายจ่ายก็ต้องมองว่าวันที่ วันที่หนึ่งถึงยี่สิบก็ยังมีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางอยู่บ้างแต่คุณบริหารได้นะครับแล้วก็มองว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้รับเงินคืน การเคลมสินค้าเคลมประกันอาจจะได้รับเงินคืนหรือว่าใครมีสถานะเป็นเจ้าหนี้อยู่นะวันที่หนึ่งถึงยี่สิบพยายามติดตามทวงถามนะครับจะได้รับเงินคืนมีโอกาสสูงนะครับเป็นการทำให้ตรงตามดวงนะครับยี่สิบเอ็ดกันยายนเป็นต้นไปเนี่ย ถือว่าการเงินดีขึ้นนะครับหมายถึงเรื่องของรายจ่ายคุณบริหารได้นะไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดมองว่าการเงินของชาวลัคนาราศีตุลดี รายได้ดีแล้วก็วางแผนรายจ่ายคุณมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเป็นทรัพย์สินได้นะครับส่วนโชคลาภการเงินการลงทุนวันที่หนึ่งถึงสิบหกถือว่าดีมากครับใครเป็นนักลงทุนเป็นนักเทรดเดอร์นะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงนี้ทำรายได้กำไรได้ดีมากครับแต่ช่วงครึ่งเดือนหลังต้องระมัดระวังนิดนึงนะมันจะมีเหตุให้เรา ประมาทพลาดพลั้งได้นะครับเอาเป็นว่า ดูให้ดีในช่วงปลายเดือนครับ ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เรื่องของคู่ครองคนรักนะครับเดือนนี้มาตรฐานเดิมไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับสำหรับท่านใดที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วความรักโดยรวมทั่วยังปกติดีนะยังทรงตัวนะมี เรียกว่าความรักยังสนับสนุนกันดีมีการคิด มีการวางแผนเรื่องของครอบครัวมีเรื่องของการงานอาชีพหรือว่าส่งเสริมชะตากันนะครับแต่ทีนี้ความจืดจางห่างหายอาจจะมีช่วงต้นเดือนครับเติมเต็มกันให้กันให้ดีนะครับหนึ่งถึงยี่สิบอาจจะเวลาน้อยลงบ้างนะหรือจืดจางไม่ค่อยหวานนะไม่ค่อยโรแมนติกบ้างแต่ช่วงปลายเดือนกลับมาดีกลับมาฟื้นนะครับคุณลองเอาใจใส่แฟนให้มากในช่วงปลายเดือนก็มีเกณฑ์นะอาจจะนอกจากหวานแล้วยังพร้อมโอนให้กับคุณนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลท่านที่ยังโสดนะครับมองว่าช่วงนี้ดาวรักใหม่ก็ยังไม่เปิดนะครับยัง ยังมีปัญหาอยู่แล้วก็ถือว่ามีคนเข้ามา คุยไหมเนี่ยมีแน่นอนครับตลอดทั้งเดือนนะหนึ่งถึงยี่สิบมีนะมีเกณฑ์อาจจะ พบออนไลน์เป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่าผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะช่วงนี้ถือว่าคุยกันแต่แต่ต้องดูใจกัน เยอะๆนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจเพราะว่าดาวยัง ริบหรี่อยู่นะบางครั้งก็อาจจะไม่ชัดเจนไม่เคลียร์ใจอะไรกันเท่าไหร่นะครับแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไปท่านใดที่โสดเนี่ยจะมีเสน่ห์มากครับดาวพระศุกร์กุมรักเนี่ย มีเสน่ห์แรงต่อเพศตรงข้ามนะดาวเป็นเกษตรด้วยนะ มีคนเข้ามาถูกใจนะมีเกณฑ์ที่จะเรียกว่า คุยกันได้ในระยะยาวนะเป็นคนที่มีเรียกว่ามีวาทศิลป์หรือว่ามีหลักฐานฐานะมีการเงินที่ดีพอสมควรครับดูใจกันยาวๆอีกครั้งครับเพราะว่าดาวรักใหม่ก็ยังไม่ได้เปิดเต็มที่นะครับท่านที่โสดปลายเดือนเสน่ห์หล่อเลือกได้สวยเลือกได้ครับ ดวงโชคลาภครับชาวลัคนาราศีตุลมีดาว ราหูนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์นะดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภลาภผลลาภลอยลาภแบบฟลุกๆลาภที่ได้จากตนเองจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ดาวประจำหลักคือดาวราหูนะครับช่วงนี้ ส่งผลเรื่องของเลขนำโชคของคุณก็คือเลขห้าครับ ส่วนดาวย้ายตามเรียกว่าตามงวดนะช่วงการลุ้นรางวัลครับแต่เดือนนี้ดาวอาทิตย์ครอบคลุมนะครับทั้งสองงวดเลยวันที่หนึ่งแล้วก็สิบหกครับอาทิตย์ครองมาตรฐานที่ว่าเกษตรนะมีโชคลาภมีลาภเด่นนะครับสำหรับชาวราศีตุล ช่วงนี้เลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงคุณเนี่ยก็คือเลข เกี่ยวกับ เรียกว่าเพื่อนสนิทของคุณนะหรือว่าเลขท้ายเบอร์โทรของคุณนั่นแหละครับ หรือเลขหนึ่งครับเรามารวมกับเลขหลักเดิมประจำก็คือเลขห้านะเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งครับเลขนำโชคของคุณใน ช่วงในเดือนกันยายนนี้นะครับส่วนดาวมาตรฐานที่ให้คุณทนโชควาสนานะครับในเดือน กันยายนนะครับวันที่หนึ่งครับ ดาวให้คุณทนโชควาสนาดาวเด่นคือดาวพระพุธหรือเลขสี่ครับแล้วก็ดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งดาวรองดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ ต่อมาครับช่วงกลางเดือนนะครับสิบหกกันยายนดาวให้คุณทนโชควาสนาครับดาวเด่นดาวพระเกตเลขเก้า แล้วก็ดาวพระจันทร์หรือเลขสองครับดาวรองดาวเสริมคือดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับโดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายหกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอพระคุณครับ